คะแนนสะสมอันดับโลกวอลเลย์บอลหญิงไทย ล่าสุดหลังพ่ายสหรัฐ ศูนย์ถึงสาม เนชั่นลีก ช่อง เจ็ด ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สอง ณ ประเทศบราซิลเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกหก เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยลงสนามพบกับสหรัฐอเมริกาซึ่งผลการแข่งขัน ตบสาวไทยแพ้ไป ศูนย์ถึงสาม เซตอัปเดตอันดับโลกวอลเลย์บอลหญิงไทยล่าสุดโดนลบคะแนนสะสมอันดับโลกเกมระหว่างไทยพบสหรัฐรายชื่อผู้เล่น หก คนแรกของตบสาวไทยได้แก่พรพันธ์เกิดปราด อัชราพรคงยศ ชัชชุอรโมกศรี วิภาวีสีทอง หัตถยาบำรุงสุข ทัดดาวนึกแจ้งและตัวรับอิสระเป็นของสุภัตราไพโรจน์ซึ่งสาวไทยต้านทานความแข็งแกร่งของสหรัฐอเมริกาไม่ไหวพ่ายไป ศูนย์ถึงสาม เซต ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า สิบแปดถึงยี่สิบห้า สิบหกถึงยี่สิบห้า เกมนี้ชัชชุอรโมกศรีทำคะแนนสูงสุดให้กับทีมไทย สิบสาม คะแนน จากความพ่ายแพ้เป็นนัดที่สองติดต่อกันในการทำศึก วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม สนามที่สองทำให้คะแนนสะสมอันดับโลก ของตบสาวไทยลดลงลบ สองจุดห้าสอง แต่ยังคงรั้งอันดับ สิบห้า ของโลกเหมือนเดิมด้วยการ สองร้อยเจ็ดจุดสี่สี่ คะแนน ตามหลังอันดับ สิบสี่ เนเธอร์แลนด์ สิบสามจุดสามห้า คะแนน ด้านอัปเดตตารางคะแนนวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ล่าสุดวอลเลย์บอลหญิงไทยรั้งอันดับ สิบ มี เจ็ด คะแนน ชนะ สอง แพ้ สี่ ยังคงต้องลุ้นเหนื่อยกับการทำคะแนนติด หนึ่งใน แปด เพื่อคว้าตั๋วเข้ารอบสุดท้าย วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม โปรแกรมวอลเลย์บอล วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม ตารางถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สนามที่ สอง นัดต่อไปของตบสาวไทยจะลงสนามพบทีมชาติเซอร์เบียในช่วงเช้าวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน เวลา เจ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยช่อง เจ็ด เอช ดี บักอาบูทีวีถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม